แต่ก่อนคุณเบนนี่ก็มาเนาะเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วอ่ะช่วงนั้นก่อนโควิด
ใช่มาหน้าฝนช่วงนั้น
อ่ะ ใช่มันก็ไม่ถึงหน้าฝนแต่ว่ามันฝนมันมามั้ง
ฝนตกไง
ฝนตกฝนตกมาช่วงงานกฐินเนี่ย
อ๋อ อาจจะเป็นแบบว่ายังไม่หมดฝนไงปีนั้นน่ะฝนยังไม่หมดอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
อืม
ปีนั้นก็มา สงกรานต์เนาะหรือว่ากฐิน สงกรานต์ใช่ไหมแต่ว่ามันมีฝน หรือว่ากฐินกฐินเนาะ
งานบุญกฐิน
งานบนกฐินนี่แหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงหน้าฝนนะแต่ว่าฝนมาก่อน
อ่า
เพราะว่ายังไม่ได้เข้าฤดู ฤดู fall เลยแต่ว่าฝนมันมาก่อน อันนี้ตอนนี้มันจะเป็นที่สวยเพราะว่า ดู
มันเป็นเนินเนาะ
มุมดงใช่เป็นเนินเป็นมุมองศา
เนินเล็ก
เนี่ย
ๆไอ้กังหันเห็นไกลๆงั้นน่ะเห็นแบบอันเล็กๆแต่พอเข้าไปดูแล้วโอ้โหมันใหญ่กว่ารถเทรลเลอร์อ่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก
ใบพัดมันใบเดียวอะใช้รถเทรลเลอร์เข็นนะ
ใหญ่มาก ตัวนี้เราก็มาถึงวงเวียนแล้ว แต่ว่าไม่ใช่วงเวียนใหญ่นะ มันเป็นวงเวียนอะไรวงเวียนเล็กใช่ไหมฮะ
วงเวียนเล็ก ใช่ อันนี้ภาษา <coughs> ฝรั่งก็เรียกว่า
ภาษาอังกฤษก็ว่าอะไร
traffic circle นะครับ traffic circle หรืออีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่าถ้าเป็นแบบพวกBritish จริงๆ มันเรียกว่า roundabout
อืม
round แปลว่ากลม
นะฮะ
ๆเท่ากับวงเวียนนะนะ
อ่ะเรา ดูบรรยากาศไปด้วย เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วย
อืมสวยตรงนี้
สวยสวย
ขึ้นเนินลงเนิน
ใช่สวยสวย
เอามาถ่ายทำให้ ได้บางคนเขาไม่ได้เห็นแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้เห็นเนาะ
ใช่ใช่ก็เอา
เอามาแชร์กันทุกวันนี้สังคมมันเป็นสังคมที่แชร์ลิงก์แล้ว
มาใช้ เป็นอะไรที่สบายสบายช่องของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ต้องซีเรียสมาก
เออ
ฟังธรรมะไปบ้างผ่อนคลายอิริยาบถไปบ้าง
อ่ะ
แต่ว่าไม่มีดราม่า
เจออะไรเห็นก็ถ่ายเอาไปแชร์กัน
ก็
แต่ขนาดเขาเสียหยาเขา เสียหยาเสียยังเอามาแชร์
เออ อันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากทางบ้านเนาะคนที่ไม่ได้มาหรือว่าคนต่างเมืองบางทีไม่มีโอกาสได้มาก็ฝากคือตอนนี้คณะวัดเทพนิมิตของเราเมืองโมเดสโตเนี่ย ก็กำลังเดินทางไป เมืองแฟร์ฟิลด์ไปงานบุญกฐินวัดชัยมงคล ซึ่งวัดชัยมงคลนี้ก็ถือว่าเป็นวัดไทยแห่งแรกในเมืองแฟร์ฟิลด์โดยมีท่านอาจารย์เจ้าวาดพระครูศรีชัยวิเทศ ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่พร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็มีด้วยกัน 5 รูป ท่านจัดทำบุญทอดกฐินในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เดินทางมา ถ้าพูดไปแล้วเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาก็มาทุกปี ยกเว้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีกว่า เราก็ไม่ได้เดินทางมา ท่านก็งดการจัดทำบุญไปอย่างเงี้ย
อืม โอ้
ข้างหน้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูเขา ตรงด้านขวามือของเราก็จะเป็นค่ายทหารเขาเรียก AFB Air Force Base เงี้ยก็จะมีเครื่องบินขึ้นลงขึ้นลงอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ได้ไปทาง
อืม
ค่ายทหารหรอกเพราะว่าเราอยู่ห่างจากค่ายทหารอยู่ อันนี้อยู่ด้านขวา
เข้าไปใกล้เขาไม่ได้หรอก
ใช่ก็เขามีเขตของห้ามเขาเงี้ย
โอ้อันนี้พื้นที่นี่สวย
แต่ว่า อ่า
เขาเรียกว่าหลังพิงเขา หน้าติดคลองหน้าติดเบ
อ่าฮะ
หน้าติดคลองหลังติดเขา หรือว่าหน้าติดเขาหลังติดคลอง
ข้างๆฮะ
กลาง ตรงกลางติดจำนองใครจะซื้อบ้าง
กลางติดจำนอง นี่สวยสวยงาม
สวย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาคุณเบนนี่ไปทาง เขาเรียกว่า Area 52 หรือเปล่า น่าจะเป็น Area 52
อ๋อ52 51ในที่ว่า
เขตหวงห้ามของทหารที่ว่ามีเขาสร้างยานอวกาศนะ
เออ
มนุษย์ต่างดาวอ่ะไปทางลาสเวกัสอ่ะ
ความลับ อ๋อ
เป็นเขตหวงห้าม
เป็นเขต security ของห้ามอันดับหนึ่ง
ใช่เราก็ไปมาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าในอดีตเนี่ยเราไม่ค่อยมี เทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่จะไปบันทึกภาพแถวนั้น แต่ถ้ามีโอกาสครั้งนี้เราก็ไป เราก็ตะเวนตะเวนไปเป็นธรรมะสัญจรไปเรื่อยๆค่ำไหนก็นอนนั้น
เออแล้วก็เอามาแชร์เออ
เอามาแชร์
เอามาแชร์ให้ท่านที่ไม่ได้มีโอกาสมา
ใช่แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆ
เออ
ชีวิตความเป็นอยู่ในต่างแดนอย่างเงี้ย ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
มีสุขมีทุกข์กันยังไง
อืม ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้ก็คงจะถูกใจนะครับ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ และที่สำคัญคือกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เวลาเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ก็จะได้ติดตามได้ทันเวลา และที่สำคัญคือกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ บางทีท่านอยากให้เราไปถ่ายทำที่ไหน ไปค้นหาที่ไหนบ้าง ก็ เราถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆเราก็อาจจะตาม ทำตามที่คอมเมนต์เขาเรียกร้อง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Dhammasabaisabai USA ครับ
แล้วก็ช่องของเบนนี่ด้วย
ครับ
บอกไปด้วย
ก็แล้วก็เอาไปติ่งไปห้อยไว้อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นช่องของลูกศิษย์ Dhammasabaisabai นี่แหละครับ ชื่อว่าช่องว่า Thai Kitchen Benny นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อจากพ่อครัวพาทัวร์พาทำมานะครับ เพื่อให้ช่องเป็นสากล เป็นสากลขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากติดตามก็ไปติดตามได้นะครับ Thai Kitchen Benny นะครับ